สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร 026879999
พูดคุยกันนะคะกับคุณวรุษรุ่งขามค่ะนักวิเคราะห์จากบริษัท YLG Bullion and Futures ค่ะ คุณวรุษสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณโสภาครับ
ราคาทองคำเราได้เห็นเคลื่อนไหวในกรอบที่เป็น sideway ออกด้านข้างต่อเนื่องมาหลายวันแล้วนะคะ วันนี้ก็ยังคงเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆอยู่ ประเมินทิศทางในช่วงบ่ายนี้ยังไงคะ
ครับทิศทางในช่วงบ่ายยังมองในส่วนของทิศทางราคาทองคำนะครับอาจจะมีการย่อตัวแต่ว่าย่อตัวไม่มากนักนะครับประเมินโซนแนวรับไว้ที่ระดับ 1,312 เหรียญถึง 1,300 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับแล้วก็คาดว่าถ้าราคามีการย่อตัวลงมาเนี่ยอาจจะมีแรงรับซื้อระยะสั้นส่งผลให้ราคาดีดตัวขึ้นแต่การดีดตัวขึ้นก็ไม่มากนะครับเพราะว่านักลงทุนในตลาดเนี่ยยังรอดูในส่วนของการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในการประชุมของธนาคารกลางต่างๆในสัปดาห์นี้อยู่นะครับ
ที่ว่าน่าจะดีดตัวขึ้นได้เนี่ย 1,340 ก็ดูจะเป็นแนวต้านสำคัญเหมือนกัน มีโอกาสที่จะข้ามไหมคะ
ครับ คิดว่าตรงนี้ต้องรอนะครับในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐนะครับซึ่งตัวเลขตัวแรกเลยเนี่ยที่จะมีการประกาศขึ้นมานะครับจะเป็นในส่วนของตัว GDP ไตรมาส 2 เป็นประมาณการครั้งแรกนะครับประมาณ1 ทุ่ม ทุ่มครึ่งของวันพุธนะครับซึ่งคาดการณ์ว่าตัวนี้อาจจะออกมาไม่ค่อยดีนักก็จะส่งผลให้ตัวดัชนี dollar index เนี่ยมีการอ่อนค่าซึ่งถ้าดูในส่วนของฝั่งตัว dollar index แล้วเนี่ยยังอ่อนค่าต่อเนื่องนะครับตรงนี้ก็ยังเป็นปัจจัยหนุนพยุงราคาทองคำไว้ครับ
ถ้าอย่างนั้นถ้าตอนนี้ก็คือ 1,324 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์เป็นราคาล่าสุด ถ้าทรงๆตัวอยู่นะระดับนี้
ครับ
position ที่ถือจะมีความเสี่ยงขนาดไหนคะ
คิดว่ามีความเสี่ยงไม่มากนะครับเพราะว่าทิศทางของตลาดเนี่ยยังเป็นลักษณะของการแกว่งตัวอยู่ในกรอบนะครับ ถ้าราคามีการดีดตัวหรือขยับขึ้นบริเวณ 1,345 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แนะนำปิดสถานะทำกำไรออกไปก่อนแต่ว่าในส่วนของนักลงทุนที่มีสถานะอยู่แล้วและรับความเสี่ยงได้นะครับให้ดูระดับ 1,312 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าไม่หลุดก็ยังถือได้นะครับแต่ถ้าหลุดเนี่ยแนะนำ stop loss บางส่วนครับแล้วก็ลงไปซื้อถัวบริเวณ 1,300 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
ค่ะนัยยะสำคัญของการประชุมเฟดให้ไว้แค่ไหนคะ
ครับในส่วนของการประชุมเนี่ยในเบื้องต้นนะครับคาดการณ์ว่าอาจจะยังไม่ได้มีการส่งสัญญาณในทิศทางของการชะลอมาตรการ QE ที่ชัดเจนมากนักนะครับแต่คาดการณ์ว่าในส่วนของทางเฟดเนี่ยอาจจะมีการย้ำเกี่ยวกับการดำเนินนโยบายอัตราดอกเบี้ยต่ำต่อไปนะครับซึ่งในส่วนของการดำเนินนโยบายที่เป็นดอกเบี้ย 0.25% ถึงระดับ 0% เนี่ยนะครับคิดว่าจะส่งผลต่อเชิงบวกต่อทิศทางราคาทองคำนะครับเพราะว่าจะทำให้ตัวดัชนี dollar index เนี่ยอ่อนค่าต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นช่วงนี้ก็คือปัจจัยในสหรัฐยังคงสำคัญอยู่นั่นแหละ แต่ว่าให้ดูกรอบการเคลื่อนไหวก่อน ถ้ายังไม่หลุด 1,312 ถือไปขายที่ 1,345 ก่อน แต่ถ้าหลุดต้องมีการ
ครับ
stop loss นะคะ
ครับ
ค่ะ ในส่วนของ SET 50 เองล่ะคะ มองกรอบไว้ยังไงคะ
ครับในส่วนของ SET50 นะครับในส่วนของกรอบราคาเนี่ยประเมินโซนแนวรับระดับ 960 จุดนะครับแล้วก็ในส่วนของแนวต้านเนี่ยประเมินระดับ 995 จุดนะครับยังแนะนำเป็นลักษณะเดียวกับทองคำนะครับก็คือลักษณะของการย่อลงมาแล้วก็ทำการซื้อเล่นสั้นนะครับพอมีการดีดตัวขึ้นไปก็มีการปิดสถานะทำกำไรก่อนเพราะว่าในส่วนของสถานการณ์เนี่ยยังดูแล้วยังไม่ได้มีปัจจัยบวกเข้ามาหนุนตลาดนะครับแล้วก็ในส่วนของวันนี้เนี่ยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับก็มีการคาดการณ์ในส่วนของตัว GDP ไตรมาส 2 ของไทยเองก็อาจจะมีการโตต่ำกว่า 4% ด้วยก็ยังส่งผลเชิงลบต่อดัชนีอยู่นะครับ
ค่ะ ถ้าย่อตัวลงมาแล้วค่อยเปิด long position แล้วขึ้นไปขายที่แนวต้านนะคะ
ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ภาพรวมนะคะ ในส่วนของทองคำเอง ทางด้านของ YLG นะคะ บอกว่าณระดับนี้เนี่ยยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบอยู่แม้ว่าจะมี 2 ตัวเลขสำคัญที่จะมีการพูดคุยกันในสัปดาห์นี้ 1 ก็คือตัวเลข GDP ไตรมาส 2 ของสหรัฐ ซึ่งจะเป็นการประกาศกันรอบแรก 2 ก็คือการประชุมของเฟดนั่นเอง แต่ว่านัยสำคัญนั้นจะเห็นผลชัดเจนก็ต่อเมื่อความชัดเจนนั้นเริ่มมีมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นดูตามกรอบนี้ไปก่อน ใครที่มี position อยู่รอขายที่แถวๆ 1,345 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ แต่ถ้าลงมาแถวๆแนวรับ 1,312 ย้ำว่าไม่หลุดนะคะ ไม่หลุดรับได้ แล้วขึ้นไปขายที่แนวต้าน แต่ถ้าหลุดต้องมีการ stop position stop loss position บางส่วนด้วยเหมือนกัน เพราะว่าไม่อย่างนั้นแนวรับด้านล่างจะอยู่แถวๆ 1,300 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์นะคะ นี่เป็นภาพรวมในส่วนของ Gold Future ส่วน Set 50 Future ที่ทางด้านของ YLG เขามีอีกหนึ่งสินค้าด้วยเหมือนกันก็คือ ทางด้านของ Set 50 รอให้มีการย่อตัวลงมานะคะ แถวๆแนวรับ 960 แนวต้านอยู่ที่ 995 วันนี้จับตาตัวเลขของสสคด้วยจะมีการปรับประมาณการ GDP ลงอีกหรือเปล่า จะกดดันให้ตัวของ Set 50 ย่อตัวลงมาให้เป็นแนวรับและเปิด position long ได้หรือเปล่านะคะ นี่เป็นภาพรวมที่พูดคุยกันกับทางด้านของ YLG กลับมาที่การลงทุนในหุ้นบ้านเราบ้าง วันนี้ย่อตัวลงมาภาคเช้า 21 จุดณระดับที่หลายคนบอกว่าเอาล่ะ ตั้งหลักกันใหม่ไหมสำหรับ 1,450 จุด หรือณระดับนี้มีโอกาสที่จะย่อตัวลงอีก